อยู่ครั้งหนึ่งลูกแผ่เมตตาให้กับพ่อแม่ญาติทั้งหลายตอนแผ่เหมือนพลังกระแสบางอย่างยาวเป็นเส้นตรงๆยาวเป็นเส้นตรงการแผ่ครั้งนี้ทุกท่านได้รับถึงทุกท่านใช่ไหมคะถ้าว่ารับได้ทุกท่านทุกท่านนั้นก็จะต้องยอมรับ คือคอยอนุโมทนาสาธุการอยู่เมื่อพลังกระแสบุญเทเป็นลำแสงอย่างนั้นจะเป็นพลักกำลังใหญ่เวลาที่จิตวิญญาที่เป็นพี่น้องบุสาคกานายาพ่อแม่หรือผู้ที่ต้องการบุญต้องการกุศลที่เคยสร้างบุญดวงกันมา ต้องการรับบุญและกุศลดูตอนนี้จะเพดทะลุไปหมดสว่างสวัยชุ่มเย็นอิทธิญญาณกลุ่มนั้นเขาจะชุ่มเย็นอีบอิมอ่มเอิบอาบซาบซ่านไปหมดเลยนะดูนะนี่เรียก,ยกว่าแผดด้วยพลังปิติถ้าแผ่ด้วยพลังสัญญาก็คือ เราเรียนมาเวลาสวดมนต์วบพระแล้วก็แผ่ด้วยพลังสัญญา,าเสดสตาสัตังายที่เป็นเพื่อนทุกร่วมทุกข์กันทั้งหมดั้งตินที่เราแผ่เมตตานั่นแหละหรือไมนาบุญญากาเมนาเนี่ยคือฝาล,ลูก,ลกแผ่เมตตานี่แหละอันนั้นเผลตามตำรราไม่ได้เผลด้วยพลังจิตนะลุกอันนั้นอาน,นิสงส์มีแค่ไหนก็เหมือนนกย่านุกขนทองลูกพอเข้าใจไหม ที่ลูกทํานี่ถูกต้องได้บุญมากได้อานิสงส์มากทุกท่านจะได้รับถ้าทุกท่านนั้นมีเจตนาที่จะรับถ้าหลงบอกว่าได้รับหมดทุกดวงวิญญาณก็เป็นไปนไม่ได้ลูกแมต่พระพุทธเจ้าก็ยังไม่สามารถทําให้จิตวิญญาณทุกดวงหลุดพ้นได้นะลูกกรรมไก่กรรมมันเปรตที่เป็นญาติของพระเจ้าพาิมพิสาร ต anyway, ั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์แรกกากุสันโธองค์ที่สองโกนาคามโนองค์ที่สามกัจจโภสามพระองค์นี้จิตวิญญาณกลุ่มนั้นพระพุทธเจ้าก็ยังไม่สามารถเพเนตตาให้บุญได้ทั้งที่ลำแสงก็เสสจิตพุ่งไปประมาณไม่ได้ว่าใหญ่ขนาดไหนในการโลกโลกและโลกบะโลกก็ไม่สามารถรับได้ถ้าพ่อบอกว่ารับได้หมด แสดงว่าพ่อเขาเพียนจากหลักคําสอนอีกนะลูกนะคือรับได้เฉพาะผู้ที่ต้องการได้หมดทุกคนผู้ที่ต้องการในขณะนั้นเดี๋ยวนั้นเพราะเพด้วยพลังกิตีติจะมีอานุภาพมากที่สุดลูกคงเข้าใจนะนี่การแผ่เมตตาใช่แล้วลูกขอความเมตตาอนุเคราะห์คำถามลูกด้วยเจ้าค่าและชี้แนะแนวทางในการปฏิบัติต่อไป น้อมก่าขอบพระคุณเจ้าข้าลูกไม่รู้จะถามใครเจ้าข้ากราบสาธุเจ้าข้าถามมาเลยลูกนั่นะถามมาเลยลูกการเปเมตตาแบบนี้จะมีพลังอานุภาพที่สูงจนประมาณไม่ได้ทําไปเรื่อยๆลูกเพียงเมตตารัดเพียงเมตตาเพียงรัดนิ้วมือเดียวอึดใจเดียวสั้นๆนั่นแหละ เพียงเมตตาขนาดจเ,เดียวพระพุทธเจ้าก็ยกย่องเสลิมเฉยนว่าเป็นผู้ที่ไม่ว่างจากฌานอยู่ด้วยความเมตตารุวนๆเป็นผู้ที่ไม่ว่างจากฌานลูกพอเข้าใจไหมความเมตตาตัวนั้นมันจะคลอไปหมดทั้งกามโลกลูกโลกแล้วลูกโลกยิ่งเวลาเพเพลังเมตตาพาลังวิติเกิดเนี่ยจะเป็นลำแสงดังที่ลูกเห็นนี่แหละ จะเป็นเส้นตรงยาวไปถึงจุดทุกจุดถ้าลูกเจา้าไม่รู้ไปถามว่ามันถึงไหนพลังนี้จะถึงในกามโลกโลกโลก,โลกและโลกปโลกพลังพิตินี่ก็ปิตินั่นก็ปิติกามโลกก็มีพิติรูปโลกก็มีพิติอารูปโลกก็มีพิติมันจะทะลุพุง่งไปเลย ขนาดลุงปู่นี่จิตมันหลุดจากน,นี่ในที่เป็นคารวาเนมันติดสมมุติมานานมันหลุดจากสมมุติที่วัดอรัญญวาสีบานเล่านาดีพลังจิตแสงสว่างรูปเป็นเส้นยาวประมาณไม่ได้ทะลุโลกทะลุจักรวาลอันนั้นจะจักรวาลดูสิลูกอย่างนั้นเราจะพูดถึงว่าการโลกโลกโลกและอรูปโลกไม่มีผิด แต่แค่จะรับได้หรือรับไม่ได้เออพินอีกแบบหนึ่งนะลูกนะ่ันนี้คือพลังจิตไงลูกนะขนาดที่ลูกเห็นเพียงการแผ่เมตตาธรรมดานะหลวงปู่เห็นการขาดสะบั้นของจิตแห่งการยึดมั่นถือมั่นที่เป็นประขาวนะี่ที่วัดอรัญญาวาสีบ้านรอดนนีเวลามันขาดเหมือนกับพัวควายที่ถูกกล้ามโซ่ ถูกขังคอกมันเป็นหลายล้าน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 ปีถูกปล่อยเป็นครั้งแรกพุ่งทยานไปไม่มีวันที่จะหยุดมันเป็นวันยางงมันจะจำนะลูกนะทำอย่างเก่านั่นแหละลูกแต่อย่าสงสัยให้ทิ้งความสงสัยทิ้งวิจิกิจฉาความล,ลังเลสงสัยให้ได้ลูกก็จะเข้าสู่มรรคต้นโสดาบันในทันทีจึงขออนุนายลูกชาทู mm <clears throat>